สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law พอดีว่ามีลูกความเก่า วันนี้ทักมาถามว่า พี่คะ หนูจะกู้เงิน โดยมีที่ดินเป็นของค้ำประกัน โดยเจ้าหนี้เนี่ย ให้เลือกได้ว่าจะขายฝากหรือจะจำนอง โดยถ้าขายฝากให้ดอกเบี้ยต่ำกว่า อ่ะ มันก็เลยจุดประเด็นคลิปคลิปนี้ขึ้นมาว่า สรุปว่าขายฝากกับจำนองมันต่างกันอย่างไร แล้วถ้าเลือกได้จะขายฝากหรือจะจำนองดี อ่ะ ถ้าเกิดจะพูดกันง่ายๆ ว่าขายฝากกับจำนองมันต่างกันอย่างไร ดูกันที่กรรมสิทธิ์ กรรมสิทธิ์คืออะไร ผมเคยเล่าแล้วว่าที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ก็คือที่ดินที่มีโฉนดเท่านั้น ต้องเป็นเล่มโฉนดที่ดินเท่านั้น นสสาม พปทห้า หรือจะเป็นอะไรล่ะ รอส ที่ราษฎรอาสา หรือจะเป็นพปทที่ให้เกษตรเพาะปลูกเหล่านี้ไม่ใช่ที่ดินมีกรรมสิทธิ์ ที่ดินมีกรรมสิทธิ์คือที่ดินที่เอกชนสามารถเป็นเจ้าของได้ คำว่ากรรมสิทธิ์คือการเป็นเจ้าของ อ่ะ แล้วทั้งสองอย่างนี้ขายฝากกับจำนองมันต่างกันที่กรรมสิทธิ์นี่เอง กรรมสิทธิ์การขายฝาก เซ็นสัญญาขายฝากกันปุ๊บ กรรมสิทธิ์ตกไปอยู่กับผู้รับขายฝากทันที เราโอนกรรมสิทธิ์ให้ทันที เราผิดสัญญากู้ยืมฉบับนี้ฉบับนั้นสัญญาขายฝากฉบับนี้เมื่อไหร่ ผู้รับขายฝากยึดได้ทันที แต่จำนองกรรมสิทธิ์ที่ดินผืนนี้ยังเป็นของเราอยู่ แต่ถ้าเราผิดสัญญาจำนอง ผู้รับจำนอง ต้องเอาไปฟ้องศาลแล้วบังคับจำนอง ถึงจะสามารถหนึ่งขอยึดที่ผืนนี้เป็นของผู้รับจำนอง หรือสองให้ขายทอดตลาดเป็นเงินมาใช้หนี้ เห็นไหมว่าหลักๆแล้วมันต่างกันที่ว่า จำนองกรรมสิทธิ์ยังเป็นของ ผู้จำนองเหมือนเดิมเป็นเจ้าของที่คนเดิม ผม เอาไปขายฝาก เอาที่ดินผมมีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งเอายกตัวอย่างให้ฟัง ผมมีที่ดินผืนหนึ่ง ผมเอาไปขายฝากกับนายก เจ้าหนี้ นายก รับขายฝากผม ที่ดินผมผืนนี้เป็นของนายกทันที เพียงแต่ว่าสามารถไถ่ถอนได้ถ้าผมใช้หนี้เสร็จสิ้น ยืนยันเอาหลักฐานมาที่ที่ดินบอกเนี่ยผมจ่ายหนี้หมดแล้วขอไถ่ถอน แต่กรรมสิทธิ์มันกลายเป็นของนายกไปแล้ว กลับกัน ผมมีที่ดินผืนเดิมนี่แหละ แต่ผมไม่อยากขายฝากผมไม่อยากเสียกรรมสิทธิ์ไป ผมอยากเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ผมอยากจะ ครอบครองผืนนี้อยู่ผมยังอยากจะใช้ประโยชน์พื้นที่ ที่นี้อยู่ ผมก็เอาไปจำนองแทน ในเมื่อจำนอง ผมเอาไปจำนองให้นายก นายกเป็นเจ้าหนี้ จำนองผมเป็นผู้รับจำนองผม แต่ที่ดินผืนนี้ยังเป็นของผมอยู่กรรมสิทธิ์มันยังอยู่กับผม ผมยังครอบครองใช้สอยใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ต่างกับแบบขายฝากขายฝากไปแล้วกรรมสิทธิ์มันตกไปอยู่กับนายกหรือผู้รับขายฝากไปแล้ว เพราะฉะนั้น พอกรรมสิทธิ์ตกไปอยู่กับเขาแล้ว การจะครอบครองการจะใช้ประโยชน์จากที่ดินดังกล่าวเนี่ย มันย่อมเป็นของเขาด้วย อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดแนะนำได้เลือกอันไหนดี ถ้าเกิดเป็นเจ้าหนี้ ที่ไว้ใจได้อาจจะเป็นธนาคาร ใหญ่ ธนาคารพาณิชย์ แหล่งไฟแนนซ์ที่มีชื่อเสียงโอเคเหล่านี้ พอจะเชื่อใจขายฝากได้ เพราะว่าไม่บิดไม่มีปัญหากันแน่นอนแต่ถ้าจำนอง ใช้กับเจ้าหนี้ทั่วไปอาจจะเป็นกึ่งกึ่งนอกระบบแล้วว่า เออเพื่อนกูยืมหน่อยเดี๋ยวกู เอาอันนี้ค้ำให้ จำนองเนี่ยเหมาะกับเจ้าหนี้ทั่วไปมากกว่า คือกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราไม่มีปัญหา มันไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะดีเราสามารถใช้ต่อได้จะปลูกพืชผลเกษตรหรือว่าตั้งบ้านจะอยู่ยังไง มันก็ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเราอยู่ ต่างจะขายฝากที่กรรมสิทธิ์ตกไปของคนอื่นแล้วแล้วก็ เรื่องการไถ่ถอนด้วยปัญหามันน้อยกว่า การบังคับก็บังคับกันยากกว่าต้องไปฟ้องศาลเราก็ยังมีเวลาหายใจหายคอกว่าแม่งจะ ส่งโนติสผมเคยบอกแล้วใช่ไหมเจ้าหนี้จำนองกฎหมายกำหนดว่าต้องส่งโนติส หกสิบวัน หกสิบวันถึงจะจำนองได้ถึงจะบังคับจำนองได้ไม่งั้นบังคับจำนองไม่ได้ เวลาแม่งเหลือเฟือ ไหนจะชั้นศาลไหนจะ โนติสหกสิบวันไปแล้ว หกสิบวันเอาหลักฐานรวบรวมไปยื่นศาล ศาลนัดมีสองเดือนถึงสี่เดือนแน่นอน หกสิบวันสองเดือนไปแล้วอันนี้เอาให้เต็มที่ไปเลยพี่อีกสี่เดือนครึ่งปีไปแล้ว เห็นไหมว่า พอจำนองแล้วเรื่องแม่งช้าถ้าเกิดเรา จำนองเนี่ยกว่าจะบังคับเอาที่ดินได้แม่งใช้เวลาเยอะ เพราะฉะนั้น ถ้าจำนองแล้วเราผิดนัดหรือว่าถ้าคิดว่าอาจจะผิดนัดแน่นอนจำนองเท่านั้นโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็เอาประเด็นเรื่อง สองอย่างนี้มาคุยให้ฟังเพราะว่าเจ้าหนี้ หลายท่าน ก็ชอบขายฝากเพราะอะไรมันบังคับได้เลยผิดชำระปุ๊บเป็นของกูเลย แต่ว่าถ้าจำนองมันมีกระบวนการอย่างที่ผมบอกดังกล่าวมันก็ต้องมีค่าทนายทนายส่งโนติสหกสิบวัน ส่งโนติสเสร็จยื่นฟ้องกว่าศาลจะนัดเรียกมาไกล่เกลี่ยนัดที่หนึ่งปัดนัดที่สองโอ๊ยกูป่วยนัดที่สามอุ้ยโควิด สามปีเผลอๆถ้าจะอุทธรณ์ฎีกานี่เยอะ กว่าจะจำนองกว่าจะบังคับ ที่ดินไปเป็นของเจ้าหนี้ได้หรือเอาไปขายทอดตลาดได้หมดเวลามากมายสมมุติ ผมถึงบอกไงว่าถ้าคิดว่าจ่ายไม่ไหวจำนอง ถ้าคิดว่า เจ้าหนี้ไม่น่าเชื่อถือผมก็แนะนำจำนอง เอาเป็นว่าขายฝากใช้ได้เหมือนกันแต่ปัญหาเยอะกว่า โอเค วันนี้หวังว่าจะได้รับความรู้ในส่วนนี้ ก็ เช่นเคย ถ้าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์สมควรให้คนอื่นๆได้เห็นได้รู้ได้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มาคอมเมนต์มาทักทายสวัสดีหรือว่า จะเข้ามาทิ้งคำถามไว้ก็ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ